ครับผมก็สวัสดีครับ พบกับกบหากินซ้ำตาย Channel นะครับผม วันนี้ก็บ่ได้พาไปหาปลาหาหยังนะครับ พาเข้าป่าครับวันนี้ เก็บผักตำลึงครับ เก็บผักตำลึงครับผักตำลึงถืกฝนโปงไหมนะครับมันครับยอดยอดกำลังแตกครับ อันนี้ในป่านะครับ ยอดกำลังแตกครับ เก็บในป่าครับนี่ครับยอด ยอดกำลังแตก ก็สิประมาณนี้นะครับยอดมาว่ามัน เป็น ผักตำลึงในป่านะพู้นนะข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมสิ กองลงมา เดี๋ยวนะครับเก็บก่อนนะครับ มาบ่ได้เอาขากล้องมานำครับเข้ามากะทันหัน นี่ครับยอด ยอดกำลังแตกกำลังงามนะครับนะครับ ก็เดี๋ยวสิเก็บอันต่ำๆก่อนนะครับ มันสูง มันก็สิเก็บยากไง นะครับยอดกำลังงามครับ เด้อพี่น้องเอ้ย ยอดกำลังงามครับเนี่ย แตกใหม่ครับ แตกยอดใหม่ นี่ครับ เราก็เอาเด็ดเอาเพราะ แต่ตัวอ่อนมันนะครับ มันแตกยอดใหม่ แต่มันอยู่สูงนะครับ หลายนะครับนี่หมากตำลึงเนี่ยก็กินได้นะครับไปแกงใส่หมูครับ แกงใส่หมูมันจะออกขมๆแนวครับ นี่ครับ อันนี้เขามาในป่าครับป่ามันแห้ง มาเก็บ เก็บผักตำลึงโดยเฉพาะเลยครับ อันนี้ อันนี้มันอยู่ติดพื้นนะครับ มันก็สิบ่ค่อยงามปานใด เก็บได้เบิดแหละครับแต่ว่ามัน มันอยู่ในพื้นนะเดี๋ยวมันผมว่ามันเก็บได้เบิดแหละเพราะว่ามัน มันอยู่ในป่าบ่มีคนเข้ามาดอก บ่มีหมามาเหี่ยวใส่ดอก <laughs> เนี่ยครับยอดกำลังแตกใหม่ ก็พอได้นะครับมัน คือว่าแล้วมันผักตำลึงป่าบ่แม่นผักตำลึงปลูก ก็เนี่ยครับยอดงามๆครับ ก็งามอยู่นะครับถือว่างามนะ ยอดงามนะ ผมว่ายอดงามเลยแหละ เก็บไปลวก กินกับ ป่นปลาทูครับ เนี่ยครับ โอ้ยอดงามเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับยอดกำลังแตกใหม่ นี่ครับยอดงามๆ พู้นนะ โอ้ยอดแตกใหม่ไหมเห็นไหม นี่ครับ หักแตกยอดใหม่ โอ้ กล้องสิหมุนๆแหน่เด้อครับ บ่ได้เอาขากล้องมานำ เนี่ยครับยอดแตกใหม่งามบ่ครับ เบิ่งหมากมันห้อยโอนโตนเตียนอยู่ครับนี่ หมากอ่อนๆส่ำหนึ่งนี่ไปแกงใส่หมูครับ หมู่อยู่ทางไอ้ ทางพิจิตรทางพิษณุโลก พา พาแกงใส่หมูครับ หมอว่าแกงใส่หมูได้ว่าซั้น ผมเคยแกงกินอยู่เทื่อหนึ่ง ออกขมขมแหน่ดอก อืม ยอดงามครับ ปลาเป็นปลาปือครับ ปลาปือแห้งแล้ว น้ำมันแห้งเบิดแล้วครับ โอ้ นี่ครับเบิ่งแหน่ แตกยอดงามเลยครับนี่ <coughs> หมากสุกก็มีนะครับนี่ หมากสุกแดงๆครับ อันนี้หมากผักตำลึงนะครับ เนี่ยครับ ห้อยต้นเตียนนี่ ใครบ่เคยเห็น หมากผักตำลึงเป็นแบบนี้แหละครับ อันนี้ยอดก็บ่ค่อยงามปานใดครับตรงนี้ พอได้ครับเนี่ย ถือว่าเอาแต่ยอดมันงามๆครับ ยอดงามๆแหน่จักหน่อย ทางนี้บ่ทันเกิด บ่ทันโป่งปานใดทางนี้ นี่ครับหมากตำลึงครับ นี่ๆ คือบักแตงครับ คือบักแตง คือบักแตง เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้นี่หน่วยน้อยๆนี่กินได้เลยนะครับ กินดิบครับ เนี่ย กินสดๆได้ กินให้เบิ่งครับ กินให้เบิ่ง มันจะขมๆแหน่ครับ คือบักแตง นะครับ ยอดนี่งามครับ ยอดมันพอได้ อืม พอได้อยู่นะครับ ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายปานใดครับ โอเคนะครับ เบิ่งครับ ยอดผักตำลึงครับ งามๆครับ ก็ส่ำนี้แหละครับผม พามาเก็บผักตำลึง แล้วก็มาเบิ่งหมากตำลึงครับ เผื่อคนบ่เคยเห็นนะ มันถ้ามันต้นแก่ๆแล้วมันจะเป็นหมากหลายครับ แถวนี้เป็นหมากหลายครับ แต่ตอนนี้ก็เก็บได้พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ สิกลับแล้วนะครับ ไปลวกกินกับ ส้มตำนะครับไปลวกกินกับส้มตำนึกไปกิน ว่าสิเอาไปกินกับน้ำพริกปลาทูนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม